ด้านของหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะคะ ก็ได้มีการจัดพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่อาคารหอประชุมจังหวัดตากศาลากลางจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงแสดงความจงรักภักดีเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยตลอดมาโดยมีนางวันฤดีกิจเจริญรุ่งโรจน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตาก ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 310 รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก เสนาธิการกองกำลังนเรศวร หัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมในพิธี ที่อาคารสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี นายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยนางปิติมารักพานิชมณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุทัยธานี นายอลงกตวรกี และนายพีรพลตันทะโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี นำข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างหน่วยงานภาครัฐร่วมประกอบพิธีวางผ่านพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ และกล่าวถวายราชสดุดีหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ เนื่องในวันยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งตรงกับวันที่ 18 มกราคมของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงมีต่อประเทศชาติและปวงชนชาวไทย ที่ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประกอบพิธีถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี โดยมีนางวันธนาดำธรรม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน เข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง ที่จังหวัดนครสวรรค์ นายปรีดาเดชพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ เนื่องในวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีข้าราชการทุกฝ่าย รัฐวิสาหกิจ เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ณ ศาลาประชาคมจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถือเป็นวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย ปิดท้ายที่จังหวัดพิจิตรที่หอประชุมศาลากลางจังหวัดพิจิตร อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้นำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายราชสักการะสดุดีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถีประจำปี 2565 ซึ่งวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 เป็นวันที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กระทำยุทธหัตถีและมีชัยต่อสมเด็จพระมหาอุปราชด้วยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยลำดับที่ 18 แห่งกรุงศรีอยุธยา เสด็จพระราชสมภพที่เมืองพิษณุโลกปีเถาะพุทธศักราช 2098 ภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ถูกนำไปเป็นองค์ประกันณเมืองหงสาวดี หลังการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าบุเรงนอง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กลับมาปกครองพระนครศรีอยุธยา สืบราชบัลลังก์ต่อจากสมเด็จพระมหาธรรมราชาจนกระทั่งวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2135 สมเด็จพระนเรศวรได้ทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชและเอาชนะได้ในที่สุด คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2548 กำหนดให้วันที่ 18 มกราคมของทุกปี เป็นวันยุทธหัตถีหรือวันกองทัพไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน ที่ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ด้วยพระปรีชาสามารถ กล้าหาญเด็ดเดี่ยว ขับไล่อริราชศัตรูตลอดพระชนชีพของพระองค์ และรวมแผ่นดินไทยให้เป็นปึกแผ่น อันนำมาซึ่งความสุขสงบและเกียรติภูมิของราชอาณาจักรไทยตราบมาจนถึงทุกวันนี้